สวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ การแก้ไขนะครับ เครื่อง Samsung นะครับ ขึ้นไม่มีบริการนะครับ หรือไม่มีสัญญาณนั่นเอง สำหรับ วันนี้นะครับ ตัวเครื่องนี้เป็น Samsung J6 Plus นะครับ ที่จะเจอกันบ่อยๆนะครับ ก็จะมีSamsung J4 Plus นะครับ J6 Plus นะครับ แล้วก็ ตระกูล Oppo นะครับ A3s นะครับ แล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆรุ่นนะครับ อาการจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ ตัวเครื่องนะครับ ขึ้นรูปวงกลมนะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ อันนี้คุณลูกค้าส่งมานะครับ เดี๋ยวเรา เข้าเมนูให้ดูนะครับ ว่าตัวเครื่อง มีอาการอย่างไรนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เราใส่ซิมนะครับ ก็จะเห็นซิมปกตินะครับ แต่ตัวเครื่องจะไม่สามารถ มองเห็นสัญญาณนะครับ ความถี่ของเครื่องได้นะครับ จะขึ้นสัญญาณเป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการปิดเครื่องนะครับ แล้วทำการแก้ไขกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นโมเดล Samsung J6 Plus นะครับ ที่เจอประจำเลยนะครับณตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับ เช่น J4 Plus นะครับ A3s อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นคลิปวิดีโอนะครับ รูปแบบการทำนะครับ จะเป็นการแก้ไขนะครับ โดยการเปลี่ยนนะครับ ตัวกระจายนะครับ สัญญาณนะครับ ความถี่ของ เมกะเฮิรตซ์นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ กระบวนการ ซ่อมที่เมนบอร์ดนะครับ เราต้องทำการแกะเครื่องก่อนนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เราต้องทำการแกะที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวไปแกะเครื่องกันสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมทำการแกะตัวเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ เปลี่ยนนะครับตัว กระจายสัญญาณนะครับ โดย เราจะทำการ แกะนะครับที่เขาเรียกว่าซิงค์นะครับ ซึ่งตัวซิงค์นะครับจะ ทำการ ครอบนะครับปิดตัว ชิปนะครับกระจายสัญญาณอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการถอดซิงค์กันนะครับ แล้วมาดูกันว่าตัวชิปที่เราจะเปลี่ยนนั้นเป็นตัวไหนนะครับ ชิปที่เราเปลี่ยนนี้นะครับก็เป็นชิปตัว WTR นะครับที่อยู่ในกล้องนี้นะครับที่เราเห็นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนกันนะครับแล้วมาทดสอบกันว่าหลังจากทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวเครื่อง จะกลับมาใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราประกอบเครื่องนะครับ สังเกตเห็นว่าด้านซ้ายมือนะครับ จะขึ้นสัญญาณแล้วนะครับ ซึ่งเป็นซิมเดียวกับที่เราใส่เมื่อข้างต้นคลิปนี้นะครับ ตอนแรกจะไม่มี สัญญาณเลยนะครับ สังเกตที่มุมด้าน ซ้ายมือและขวามือตอนนี้ก็มีสัญญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ขึ้นวงกลมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาทำการประกอบเครื่องกันนะครับ เห็นไหมครับ True Move S นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ แต่เราสังเกตดูด้านมุมบนนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็ขึ้นสัญญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ เอาเป็นว่าสำหรับท่านใดที่ติดปัญหานะครับ ท้ายคลิปวิดีโอนะครับ เราจะทิ้ง ข้อมูลการติดต่อของทางร้านไว้ให้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ามาแก้ไขนะครับ พิกัด งามวงวานนะครับ อยู่ศูนย์การค้านะครับ พันทิพย์งามวงวานนะครับ หรือว่าติดต่อมาทางร้านได้ที่เบอร์ 0938989099 นะครับ หรือท้ายคลิปนะครับ เราก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อ เช่น LINE นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ของร้านนะครับ ก็ติดต่อได้ทั้ง2ช่องทางนะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามโดยตรงเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการใส่น็อตนะครับ แล้วก็ประกอบคืนให้กับ เจ้าของเครื่องนะครับ ตัวนี้ส่งมานะครับ เราก็จะทำการส่งกลับให้ราคาการแก้ไขนะครับ ไม่แพงนะครับ ราคา เป็นมิตรภาพนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ท้ายคลิปวิดีโอนะครับ เลื่อน ไปชม ช่องทางการติดต่อของร้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการติดต่อเจ้าของเครื่องเพื่อที่จะส่งกลับให้ครับ การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0938989099 นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น Line ID นะครับ ก็เป็น Line ID เบอร์ 093 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับ กดพิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID นะครับ 0938989099 นะครับ กดปุ๊บก็จะเจอ ไลน์ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung A31 นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ 0938989099 นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับที่ตั้งของร้านนะครับ และFacebook นะครับ เป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิทธิ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกดทักส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ